ยังอยู่กับเราครับ รายการ Key to Success มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ตัวเลขมหัศจรรย์ครับ จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟารีน อย่าลืมนะครับ ที่จะนำเรื่องราวไปถ่ายทอดให้กับทีมงานของท่าน เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จ และธุรกิจของท่านจะเติบโตไปติดตามชมกันต่อครับ
ถูกป่ะกูจะโทรหามึงได้ไงถ้าไม่โชว์โอเคนะครับท่านเคยใช้บัตรเครดิตไหมครับเคยใช้บัตรเครดิตไหมแล้วโทรไปหาบัตรเครดิตหรือโทรไปหา call center ไอ้ระบบโทรศัพท์ต่างๆแล้วมัน แล้วมันใช้ระบบคอมพิวเตอร์คุยกับเราอะ สวัสดี นี่คือ เมนูหลัก ทำไม่ดีกดหนึ่งทำไม่ดีกดสองทำไม่ดีกดสาม ติดต่อเจ้าที่กดศูนย์ท่านกดผิดอ้าวกดใหม่ เคยไหม หงุดหงิดไหมครับ เออเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่ โทรง่ายๆโอเคนะครับเช็ค missed call ทุกครั้งเป็นการลงทุนที่ง่ายมากนะครับแต่เราไม่ค่อยทำ ข้อสามครับจากการวิจัยออกมาก็คืออะไรครับ ทำงานได้ตามอะไรครับ รักษาสัญญาตามคุณภาพโอเคนะครับ ส่งของตรงเวลา เงินที่ทำธุรกิจออกมาตรงเวลาเข้าบัญชีเป็นแบบไหนยังไงพบกันที่สาขาตามเวลาเป๊ะๆๆๆพูดคำไหนพยายามทำให้ได้ตามนั้นโอเคนะครับ อ่ะต่อไปครับความรู้สึกว่าพนักงานเป็น เป็นคนดีท่านทั้งหลายครับคนดีดูที่อะไรครับดูไม่ออก จำไว้นะครับว่าคนดีดูไม่ออกเราจะรู้สึกว่าไอ้คนนี้เป็นคนดีหรือไม่ต้องใช้เวลาไหมครับ ใช้เพราะฉะนั้น ความรู้สึกแรกพบคือสิ่งสำคัญที่สุดเราจะตีความคนนี้เป็นคนดีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเขายิ้มแย้มแจ่มใสแค่ไหนคนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนดีในการตัดสินสามวินาทีแรก โอเคนะครับ นาฬิกาโรเล็ก นะครับนาฬิกาปาเต้ฟิลิปนาฬิกาโอเมก้านาฬิกาไซโก้นาฬิกาแท็กไฮเออร์ทุกยี่ห้อ ที่เขาโฆษณาเนี่ย เข็มสั้นจะอยู่ตรงเลขอะไรครับ เลขอะไรครับเลขสิบเข็มยาวเลข ประมาณเลขแปดเห็นไหมครับ เป็นยิ้มทั้งนั้น โอเคไหมครับ ยิ้มโอเคไหมเนี่ยกลมๆอ่ะเป็นหัวคนมันก็จะเป็นเลขไงครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่เป็นหัวคนใช่ไหมครับแล้วก็จะยิ้มอย่างเงี้ย โอเคไหมครับนาฬิกาไม่ว่าแพงหรือนาฬิกาไม่ว่าถูกเวลาถึงแม้มันจะเป็นสินค้าที่วางโฆษณาในหนังสือมันก็จะต้องวางลำดับตัวตัวเข็มให้อะไรครับ ยิ้มตลอดเวลา โอเคนะครับ ยิ้มคือการสร้างความประทับใจแรกพบความประทับใจแรกพบทำให้เรารู้สึกว่าไอ้คนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันน่าจะเป็นคนดีซึ่งจริงๆดีหรือเลวไอ้หน้าบึ้งๆอาจจะดีก็ได้ไอ้หน้ายิ้มยิ้มอาจจะเลวก็ได้ถูกไหมครับเหมือนไอ้ผู้ผู้อำนวยการที่มันมาหลอกไอ้มุตตาเนี่ย ถูกไหมครับ มันยิ้มแย้มแจ่มใสมาถูกไหมครับ ถูกไหมครับ แต่เราก็ไม่รู้ไง กว่าจะรู้ว่าใครดีหรือเลวต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับ แต่งานของเราต้องการความประทับใจแรกพบ เราจะต้องตัดสินคนในสามวินาทีแรก เพราะฉะนั้นสามวินาทีแรกที่เราจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดี เราต้อง ยิ้มครับ โอเคนะครับ โรเล็กยังยิ้มเลย ปาเต็กฟิลิปยังยิ้มเลย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องยิ้ม โอเคนะครับ ยิ้ม นี่ผมเหนื่อยมากเลยนะ กว่าจะหารูปมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ย โอเคนะครับ ผมแยบ ผมแยบ อาจารย์พงษ์วสุไปแล้วว่า พอพูดครบเจ็ดครั้งเนี่ย ของ ที่ระลึกจะเป็นเครื่องกรองน้ำได้ไหมนี่ <laughs> คงจะยากว่ะ <laughs> โอเคนะครับนะ ไม่เป็นไรหรอก ผมจะขอให้ครบห้าครั้ง แต่ผมขอครบห้าครั้ง โอกาสสำเร็จผมกี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทุกครั้งที่ผมขอจะต้องมีข้อมูล เพิ่มถูกต้องสุดยอดต้องอย่างนี้สิวะ <laughs> โอเคนะครับอ่ะ สมาคมการตลาดครับ ข้อหนึ่งคืออะไรครับ สินค้าของเราจะต้องตรงตาม คุณสมบัติ ข้อสองครับ เราจะต้องเป็นคนติดต่อง่าย ข้อสามครับ เราจะต้องรับปากและเราต้องพยายามทำให้ได้ ข้อสี่ครับ เราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะในสามวินาทีแรก เขาจะตัดสินคนว่าไอเนี่ยน่าคุยด้วยไหม ในแค่สามวินาทีแรก เพราะฉะนั้นสามวินาทีแรกเราไม่มีโอกาส ผมเป็นคนดีครับ พิมพ์คำว่าคนดีบนหน้าผากเราก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะบอกเขาว่าเราเป็นคนดีวิธีง่าย ๆ คือ ยิ้ม แล้วก็สุดท้ายครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ เช่น โทรหาเขาในเทศกาลต่างๆ เช่น เราไม่ต้องรอวันเกิดปีใหม่หรอก เราก็รอกินเจ สวัสดีค่ะคุณพี่คะ เริ่มเจแล้วนะคะ เริ่มกินบ้างหรือยังกินเจ เป็นไงบ้างคะ นี่แถวบ้านนี่อร่อยมากเลย โปรตีนเกษตรผัดเนี่ย อืมพริกขิงนี่อร่อยมากเลยนะคะ ลองสักนิดไหมคะ เราเรียกอันนี้ว่าให้ความสำคัญในทางด้านความรู้สึกของเขา นี่คือค่าอันดับ จากงานวิจัยนะครับ ของจริงนะครับ ไม่ใช่แบบ เอ๊ะทำยังไงลูกค้าจะชอบเราเมื่อนั่งเขียนเขียนกันห้าข้อ ไม่ใช่ อันนี้คือห้าข้อจากงานวิจัยทางการตลาดจริงๆ โอเคนะครับ ห้าข้อ ต่อไป หก เมื่อกี้เป็นงานวิจัยของไทยนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยแท้ๆ ของ University of Texas ติดสิบอันดับแรกของอเมริกาของมหาวิทยาลัยที่ดังที่สุดในอเมริกานะครับ University of Texas Research เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย การบริการที่เป็นเลิศเนี่ยคือ หก ข้อนี้ ลูกค้าต้องการ หก ข้อนี้แหละ ถึงจะเรียกว่า Service Excellence หนึ่ง เราต้องดูน่าเชื่อถือ เราจะดูน่าเชื่อถือจากอะไรครับ จาก เรากับลูกค้าเจอกันแป๊บเดียว สาม วินาที เจ็ด วินาที เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่มันเป็นภายนอกฉับฉวยนั่นแหละครับ จะบอกว่าเราน่าเชื่อถือการแต่งตัวยิ้มแย้มแจ่มใสเสื้อผ้าครับ โอเคนะครับ ผมสั้น ผมยาวผมสั้นก็ได้พูดผิด แต่ต้อง เปิดหน้าผาก โอเคนะครับจะปัดลงโอเคนะครับบุคลิกภาพความน่าเชื่อถือของตัวเราจากมุมมองภายนอกเขามีเวลาตัดสินเราว่าน่าเชื่อถือไหมแค่ สามวินาทีเจ็ดวินาทีเท่านั้นโอเคนะครับถ้าท่านไปเรียนเรื่องบุคลิกภาพจอจอโรเบิร์ตพาวเวอร์เขาจะสอนท่านเจ็ดนาทีเจ็ดวินาทีตำราเล่มอื่นจะสอนท่านสามวินาทีอะไรครับที่จะพิชิตใจคนในสามวิเจ็ดวิไม่ใช่นิสัยเพราะมันดูไม่ออกมันต้องดูจากอะไรครับ บุคลิกภายนอกยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อสองคืออะไรครับ ภาษาอังกฤษ response นะครับภาษาไทยคือการตอบสนองอย่างเหมาะสมข้อนี้เคลียร์ก่อนครับการตอบสนองอย่างเหมาะสมคืออะไรคือ น้อง ไอ้วันนั้นน่ะ ไอ้น้ำ มีมีน้ำลูกยอไหม มีป่ะ วันนั้นน่ะน้ำลูกยอที่น้องให้พี่มากินน่ะ พี่กินเข้าไปพี่นึกว่ากินเหมือนน้ำส้ม มันต้องกินแบบ น้อยๆใช่ป่ะ วันนั้นพี่ล่อไปทั้งแก้วเลยอย่างกับน้ำส้มนึกว่ากินแบบน้ำส้มก็ใส่แม่งเต็มแก้วเลยแล้วก็ดื่มอึกอึกอึก หูน้อง อีกครึ่งชั่วโมงพี่หลับเลยว่าแม่งตื่นมาอีกทีเช้าเลยหลับลึกมีความสุขมากพี่ตื่นเต้นพี่กินยานอนหลับมาตลอดชีวิตเลยวันนั้นพี่ซัดน้ำลูกยอกิฟฟรีนไปหมดแก้วพี่หลับตั้งแต่สองทุ่มยัน เจ็ดโมงเลยหลับสนิท เจ็ดแปดชั่วโมงพี่หลับเหมือนกับสิบนาทีหลับลึกมีความสุขตื่นมาปลื้มมากลูกค้าอารมณ์ไหน ลูกค้าอารมณ์ไหน โอ้โหพี่กินอะไรนะยานอนหลับมาตลอดชีวิตพี่เกิดมาแล้วน้ำผลไม้อันนี้พี่ไม่ต้องกินยานอนหลับพี่ตื่นเต้น ลูกค้าเป็นไงตื่นเต้นเราก็ต้อง โหจริงเหรอครับพี่ โหสุดๆเลยค่ะหนูก็ดีใจเลยถูกป่ะ ลูกค้าตื่นเต้นเรา ถูกต้องไม่ใช่ลูกค้าตื่นเต้นเรา ใครๆก็เป็นนะนะพี่ ปัญญาอ่อนแล้ว ลูกค้าตื่นเต้นเรา เรื่อยๆเรากับลูกค้าตอบสนองเท่ากันไหมครับ ไม่เท่า ลูกค้าตื่นเต้นเรา ตื่นเต้น พ่อลูกค้าตาย พี่โคตรเศร้าเลยพี่รักพ่อมากเอาไว้ก่อนพี่ ไปประชุมที่อินทากัน แต่พี่รักพ่อพี่มากเลยนะไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวพี่หาพ่อใหม่ได้ไปอินทากัน ลูกค้าเป็นไง เศร้าแต่เราอะไร เรานึกถึงธุรกิจ เราตอบสนองเหมาะสมไหม ไม่ พ่อพี่ตายน้อง พ่อหนูก็ตาย เหมือนกันไหม เหมือนไหม เหมือนแต่ถ้าเกิดพ่อเราไม่ตายถ้าพ่อเราตายก็ใช้ได้เลยถ้าพ่อเราไม่ตายทำไง พ่อเพื่อนหนูก็ตาย เศร้าเหมือนพี่เลยตอบสนองเหมาะสมไหมเหมาะสมหมาที่บ้านพี่ตาย เขาเป็นไงเขาเศร้าเราเป็นไง โอ้คุณพี่คนหนูยังเฉยๆเลย นับภาษาอะไรกับหมามันก็แค่หมา ลลูกค้าเศร้าเรา เราเสือกไปสอนลูกค้าซะงั้น เราก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะหมาที่บ้านหนูก็มีตัวหนึ่งมันก็เพิ่งตายไปเดือนที่แล้วหนูยังเสียใจอยู่เลยโอ้น้องก็รักหมาใช่ไหมใช่หนูก็รักหมาพี่ก็รักหมาหนูก็รักหมาเหมือนพี่เลย เราพวกเดียวกันรักหมา ลูกค้าเศร้าเราก็ ลูกค้าตื่นเต้น ลูกค้ามาเหนื่อยๆ เราก็เริ่มเหนื่อยๆก่อนแล้วค่อยพลิก โอเคป่ะลูกค้าเศร้าเรา ลูกค้าตื่นเต้น ถูกต้องอย่าเบรกลูกค้าโอเคนะครับ เคยมีเพื่อนมาเมาไหมเนี่ยแก เมื่อกี้ไปคุยกับพาราไดซ์คนเมื่อกี้เขาลือกันว่าเจ้าชู้ แกรู้ไหมเนี่ยไปคุยมาเนี่ยมองนมกูตลอดเลย เราจะเอาใจไอ้เพื่อนคนนี้ทำไง เราจะเอาใจเพื่อนคนนี้ทำไงใช่เมื่อกี้มันก็มองนมกู เอาปะ มันเมาเรา เมา speed เดียวกันนึกออกปะ มันตื่นเต้นเราตื่นเต้นมันด่าเราด่า <laughs> โอเคป่ะ โอเคป่ะเมามาถึงสนิทกันเนี่ย โอเคป่ะครับเพราะฉะนั้นตอบสนองในระดับเดียวกันกับที่ลูกค้าเป็นเขาเศร้าเรา เขามีความสุขเรามีความสุขพี่ไปทำบุญมาอิ่มบุญมากเลยแต่พี่ตายตอนนี้พี่ได้ขึ้นสวรรค์แน่เลย หนูก็เพิ่งไปทำบุญมาที่ที่แล้วเนี่ยครับคุณพี่เราขึ้นสวรรค์ด้วยกันนะป่ะ หลังสาขานี่แหละ <laughs> โอเค <laughs> อ่ะ โอเคนะครับนี่คือการตอบสนองกับปฏิกิริยาลูกค้าอย่างเหมาะสม ลูกค้า action มาเราก็ต้อง action ไปโอเคนะครับเขาเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นลูกค้าเดินมา อุ้ยพี่แม่งวุ่นวายไปหมด ลูกค้ามันตื่นเต้นไงเราก็ต้องเหรอครับคุณพี่ <laughs> ลูกค้าเป็นผู้หญิงแต่ลืมตัวคันนมน้อง <laughs> โอเคข้อสาม <laughs> อ่ะข้อสามครับอะไรครับ อะไรครับ speed ลูกค้าไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ต้องการการบริการที่เร็วจากเราเสมอ ข้อสี่อะไรครับความรู้ความสามารถน้อง กินเจเนี่ย ไปเห็นในเน็ตแว่วๆมาได้ยินมาแว่วๆว่าพี่กินเจสิบกว่าวันเนี่ยพี่จะขาดวิตามินตัวหนึ่ง แว่วๆว่าขาดตัวอะไรวะ Giffarine มีวิตามินเยอะตั้งแยะไหนตอบพี่ดิคนกินเจกินมังสวิรัติจะขาดวิตามินอะไร ได้ยินมาแว่วแว่ว แววอะไรคะ สามีที่ตายไปมาเข้าฝันเหรอคะถึงแวว อะไรครับ คนกินเจกินมังสวิรัติจะขาดวิตามินอะไรครับช่วงนี้กินเจเราก็คุยได้อะไรครับ บี สิบสอง จะอยู่ในเนื้อสัตว์นมไข่ถูกไหมครับวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยถ้าขาดน้อยๆนะครับจะทำให้โลหิตจางถ้าขาดมากๆก็คือสับสนเบลองงปัญญาอ่อน เคยเจอคนปัญญาอ่อนข้างๆตัวไหมครับอีเนี่ยขาด บี สิบสอง โอเคไหมครับ บี สิบสอง มีในอะไรครับ โคลิน บี ตัวอื่นมีป่ะไม่รู้นะครับแต่พอจะเข้าไปหน้าแปดเจอโคลิน บี ปุ๊บดีใจพอแล้ว <laughs> เข้าไปหน้าแปด <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ไม่ได้หาต่อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นกินเจกินมังสวิรัติเทศกาลตอนนี้คือเจถูกไหมครับก็สิบกว่าวันไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่คนกินมังสวิรัติยาวๆเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์ถูกไหมครับนมไข่เขาไม่กินนมเนยอะไรพวกนี้เขาก็จะขาดนี้นี่เป็นการถาวรไอเนี่ยขาดมากไม่ดีเพราะฉะนั้นเรามีในไหนครับ โคลินบีคุณพี่คะหนูรู้สาเหตุที่คุณพี่งงงเบอเบอจับต้นชนปลายไม่ถูกหนูเข้าใจว่าคุณพี่เนี่ย <laughs> มีอาการประสาทหลอนค่ะ แนะนำนะคะกรุณากินโคลินบีของหนูแล้วคุณพี่จะหายประสาทหลอน <laughs> โอเคนะครับอ่ะต่อไปครับ เหนื่อยวะ <laughs> ต่อไปครับเลขอะไรครับ สิบสองอ่ะดูครับ Journal of Business Research สองพันสิบเจ็ด ครับ ขายทุกประเภทในโลก ขายทุกอย่างในโลก มีอะไรมั่งที่เป็นทักษะสำคัญของการขายทุกชนิด ขายตั้งแต่ อะไรนะข้าวแกงที่ตลาดยันรถยนต์ยันเพชรยันอะไรก็แล้วแต่ สิบสอง อันดับ ปี ศูนย์เจ็ด Business Research ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ที่ผมอ้างอิงจากเมื่อกี้นะครับ คุณสมบัติ สิบสอง ข้อ อันดับหนึ่งคืออะไรครับ ฟังจำไว้นะครับ อันดับหนึ่งคือฟัง เราเข้าใจผิดว่าอันดับหนึ่งคือการพูดไม่ใช่ อันดับหนึ่งคืออะไรครับ อันดับสอง สัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว โอเคนะครับ สาม ทำไมเราต้องรักษาสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวครับ ลูกค้าคนหนึ่งจะมีตลาดธรรมชาติกี่คนครับ ประมาณสองร้อยเราเรียกว่าโคตร เขาจะมีโคตรกี่คนครับสองร้อยคน ข้อสามอะไรครับ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ ข้อสี่อะไรครับ พยายามอย่างไม่ลดละ ข้อห้าคืออะไรครับ จัดระบบงานตัวเองให้ดี วันนี้ไปประชุม พรุ่งนี้ไปนำเสนอลูกค้า พรุ่งนี้ไปพูดที่นั่น โอเคนะครับ จัดให้ถูกว่าต้องทำอะไรบ้างก่อนหลัง ต่อไปข้อหกอะไรครับ การพูดจาต้องเป็น ข้อเจ็ด ทุกระดับในองค์กรลูกค้าคืออะไรครับ นอกจากเราจะคุยกับลูกค้าได้แล้ว เราจะต้อง ลูกลูกค้ามาเราก็ต้องเล่นเฮ้ยน่ารักจังเลย จริงๆแม่งโคตรขี้เหร่เลยลูกลูกค้า แต่เราต้องน่ารักไหม อู้น่ารักจังเลยลูกน่ารักมาก ถูกปะ แม่เห็นลูกลูกกูหน้าตาขี้เหร่แต่ไอเนี่ยมาบอกว่าลูกกูหน้าตาน่ารักก็ถึงจะโกหกแต่ก็โอเคไหมก็โอเค ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนอกจากลูกค้าเราแล้ว เราต้องดีกับใครด้วย ลูกลูกค้า สามีลูกค้า โดยเฉพาะสามีลูกค้าเราหล่อเนี่ยเราต้องดีเป็นพิเศษ โอเคนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีเบอร์หนูหรือยัง โอเคนะครับไม่ใช่ติดต่อแค่ลูกค้าเราจะต้องติดต่อให้คน รอบตัวลูกค้าทุกคนประทับใจเราด้วยแปดสาธิตเก้าอะไรครับปิดกี่ครั้งครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่พูดจะต้องมีข้อมูล เพิ่ม สิบ บริหารเวลาอะไรก่อนหลัง สิบเอ็ด คนทุกระดับในหน่วยงานตัวเองไอ้ข้อนี้รู้ไหมครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จแต่เราทะเลาะแม่งทุกฝ่ายในกิฟฟารีนเลยนึกออกไหมครับไอ้กิจการสาขาก็แย่ไอ้ฝ่ายฝึกอบรมก็อย่างนั้นไอ้นั่นก็เลวไอ้นี่ก็เลวกูดีคนเดียว สรุปก็คือว่าคุณจะเป็นนักขายที่ดีได้คุณจะต้อง บริษัทกิฟฟารีนทุกระดับคุณต้องอะไรครับ ติดต่อได้หมดทุกระดับ แล้วข้อสิบสองคืออะไรครับการแต่งกายยังเหมาะสมอ่ะ ดูสไลด์ต่อไปนะครับ อันดับหนึ่งคืออะไรนะครับ ฟัง เราจะฟังได้ก็ต่อเมื่อเรา เราจะฟังได้ก็ต่อเมื่อเขา สวัสดีครับคุณหมอครับตายแล้วอ่ะเราจะต้อง สำรวมสำรวมอ่ะ เราจะต้องอะไรครับเราจะต้องอะไรครับ เราจะต้องอะไรครับ เราจะต้องตั้งคำถามแบบ เปิดเขาพูดและเราก็ ฟังโอเคนะครับคำถามที่เหมาะที่สุดในการชวนคนคุยคือคำว่า สบายดีไหมครับ งานเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ระบุไปเลยลูกเป็นยังไงบ้างเรียนชั้นไหนแล้ว ผัวคุณพี่ที่เพิ่งแต่งงานกันไปแซ่บไหม โอเคนะครับ โอเค <laughs> อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องนะโอเคนะครับอันแรกเป็นคำทักสบายดีไหมอันที่สองก็สามเป็นคำถามแบบเปิดงานเป็นอย่างไรบ้างงานเป็นอย่างไรบ้างนี่มีประโยชน์ตรงไหนครับ พี่เป็นครูพี่มีความสุขมากเลยแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวคือพี่ไม่ค่อยพอใช้แล้วก็เวลาไปงานบวชงานศพงานแต่งงานพี่ก็ต้องไปใส่ซองแต่เงินเดือนครูมันน้อย งานเป็นอย่างไรบ้างมันก็พูดซะยาวเลยงานของเรามีรายได้เพิ่มไหมครับอ่ะก็เสร็จเรา ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างดีหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าไอ้ลูกคนเล็กเนี่ยมันเก่งภาษาอังกฤษมากเลยจะจะเปลี่ยนจากโรงเรียนวัดไปเป็นโรงเรียนอินเตอร์ เราก็เสนอรายได้ที่มาจากงานที่ทำกับธุรกิจกับเราเพราะฉะนั้น เราจะฟังได้ก็ต่อเมื่อเราตั้งคำถามให้เขา พูด สบายดีไหมครับ งานเป็นอย่างไรบ้างครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างผัวบึกบึกเป็นอย่างไรบ้าง ลูกคนเล็กเป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมครับคำถามแล้วก็ ฟัง โอเคนะครับ จบ <laughs> โอเคนะครับอ่ะจบแล้วนะครับจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว ไม่มีอะไรจบแล้วเมื่อกี้ ก่อนที่จะมาบรรยายนะครับผมไปเข้าห้องน้ำ ท่านผู้นำท่านหนึ่งน่ารักมากเลยนะครับมาฟังผมคราวที่แล้วเรื่องการบริหารเวลานะครับน่ารักที่สุดเลยเข้าซองปัสสาวะใกล้ๆผม มองหน้าผมนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจก็เลยมองไอ้ตรงนั้นผม confirm ว่าใช่ไอ้ดีแน่ก็เลยถามอาจารย์ครับคราวที่แล้วผมฟังอาจารย์คราวนี้ผมนั่งหน้าสุดเลยนะครับ อย่าบอกแล้วครับเดี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ โอเคนะครับเขาก็ถามผมว่าอาจารย์ครับในระหว่างที่เขาถามเนี่ยเขาก็อยู่ในซองด้วยนะครับแล้วผมก็อยู่ในซอง แล้วก็คุยกันข้างๆมันก็ยังคุยนะครับผมก็โอเคมึงคุยได้กูก็คุยวะ เขาถามผมว่าถ้าไปเจอลูกค้าโมโหโมโหอะ ด่าแหลกเลยอะแล้วไอ้ที่เขาด่าเนี่ยนะก็ไม่ค่อยถูกด้วย เนี่ยของกิฟฟารีนไหมเนี่ยมันก็คือคือกูฟังรู้เลยว่าเนี่ยมึงไปใช้ของบริษัทใครตรงอื่นด้วยแล้วมามั่วกัน จะทำยังไงกับมันดี โอเค เนื่องจากท่านมีความพยายามมาก แม้กระทั่งท่านเข้าซองท่านก็ยังถาม ผมก็เลยต้องไปนั่งทำ PowerPoint ก่อนหน้าบรรยายห้านาที ลูกค้ากำลังโกรธ ทำข้อไหนครับ หนึ่งรับฟังอย่างเดียวข้อสองฟังแล้วก็พยายามอธิบายในจุดที่ลูกค้าเข้าใจผิดพี่คะที่พี่พูดเนี่ยนะคะมัน จุดๆๆค่ะ ไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนูของหนูว่ามันเจ๋งเหมือนเดิมที่คุณพี่พูดแต่คุณพี่เอามามันเป็นของอันนี้ค่ะมันอย่างนี้ค่ะคุณพี่ไปกินตอน คุณพี่ไม่ปล่อยไงคุณพี่ไม่ปล่อยให้ละลายก่อนไงคุณพี่ไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายหนึ่งหรือสองครับที่ถูก จำไว้นะครับลูกค้าโกรธต้องหนึ่งเท่านั้น จำไว้นะครับไม่ว่าเขาจะพูดถูกหรือผิดเราต้อง ฟัง รอให้พูดให้หมดแล้วค่อยเราค่อยว่ากันให้หมดแรง น้อย เหรอคะเหรอคะเริ่มเบาแล้วมีอีกไหมคะ มีอีกไหมเอามาเลยค่ะเอามาเลยวันนี้หนูพร้อม จนในที่สุดหมดเราค่อยเราเราค่อยแหละครับอธิบายแต่จริงๆแล้วจำไว้เลยนะครับเวลาคนเดือดๆเนี่ย ข้อหนึ่งครับ โอเคนะครับที่ถามผมในส้วมผมทำให้แล้ว <laughs> สุดยอดเลยโอเคครับจบนะครับเลือกข้อไหนครับ จำไว้นะครับคนโกรธไม่ต้องไปสนใจอธิบายไม่ว่าข้อเท็จจริงจะถูกหรือผิด อารมณ์มาก่อนฟังเท่านั้นจบครับแล้วเขาก็จะพอใจที่เราได้ฟังโอเคนะครับอ่ะจบครับด้วยสไลด์นี้ครับ ท้อเป็นถ่านผ่านเป็นเพชรผมอ่านให้ฟังนะครับ เพชรมีค่ามากกว่าถ่านเยอะในขณะที่เพชรกับถ่านเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นธาตุคาร์บอนเหมือนกันไม้เนี่ยผ่านการเผาไม่นานก็กลายเป็นถ่านในขณะที่เพชรเนี่ยผ่านความร้อนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน องศาฟาเรนไฮต์แล้วก็มีความกดดันมากกว่าหนึ่งล้านปอนด์ต่อตารางนิ้วยาวนานมากแล้วถึงจะกลายเป็นอะไรครับ เพชร โอเคนะครับคาร์บอนเหมือนกันคุณสมบัติพร้อมอดทน ผ่านได้เป็น ผ่านไม่ได้กลายเป็น ท้อเป็นถ่านผ่านเป็น ความยากลำบากมีประโยชน์ไหมครับความกดดันที่แม่ทีมให้ความกดดันที่ลูกค้าให้ความกดดันที่ครอบครัวไม่เข้าใจให้ความกดดันที่คนรอบข้างไม่เข้าใจธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายที่มีให้ท่านความกดดันต่างๆอุปสรรคต่างๆ กดดันกดดันกดดันถ้าท่านผ่านไม่ได้ท่านก็เป็นแค่ถ่านถ้าท่านผ่านได้ท่านก็จะกลายเป็นเพชรตำแหน่งที่มีชื่อเพชรโดยบังเอิญของกิฟฟารีนก็ดันเป็น Diamond Grand Paradise พอดี โอเคนะครับผมจะพูดท่อนแรกท่านพูดท่อนหลังนะครับ ท้อเป็นถ่าน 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 สวัสดีครับ
ตัวเลขมหัศจรรย์ครับคือการเก็บข้อมูลสถิติ ถ้าเรามีสถิติมาก เราจะสามารถประมวลผลได้แม่นยำ และทำให้ธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ อย่าลืมที่จะนำเรื่องราวไปถ่ายทอดให้ทีมงาน เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จเหมือนท่านครับ แต่ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือจะเข้าไปโหลดคลิปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม หรืออยากจะเขียนแนะนำรายการนะครับ สามารถอีเมลมาหาผมได้ที่ key to success at giffarine channel dot com เรื่องราวของความสำเร็จยังมีอีกมากมายครับ Key to Success จะไปค้นหาเทคนิคมาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน อย่าลืมนะครับ ที่จะดูรายการของเราต่อเนื่อง เพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้กับธุรกิจกิฟฟารีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ